ข่าวพักค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ 29 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงงานนี้บิ๊กผีโอยังทะเยอทะยานในตลาดซัมเมอร์เพิ่มเติมอยู่นะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งโอมาเบอร์ต้านะผมผู้บริหารสูงระดับที่จะอนุมัติการซื้อขายของฝั่งแมนยูรับปากแฟนบอลว่าสโมสรยังเปี่ยมพ้นไปด้วยความทะเยอทะยานในช่วงตลาดซัมเมอร์ 2025 แม้ว่าช่วงซีซั่นหน้าจะเตะแค่บอลในประเทศก็ตามทีโดยแมนยูเจอซีซั่นที่สุดขี้เหร่ในปี 2024 ที่จบลำดับที่ 15 ของตารางคะแนนไร้แชมป์ติดมือถือว่าแย่เป็นรองเพียงแค่ฤดูกาล 1973 ซึ่งก็ตกชั้นในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเบอร์วาต้าเองให้คำมั่นนะว่าแม้ว่าเจอความท้าทายแต่ฝ่ายบริหารก็พร้อมที่สนับสนุนขุมกำลังแก่เฮดโค้ชโรเบนอาโมริมส่วนเรื่องเป้าหมายในการเสริมทัพคงจะไม่สามารถระบุแน่นอนได้แต่ที่บอกได้ก็คือเรานั้นมีแผนงานมาแล้วหลายเดือนแล้วการเปิดปากผ่านทางด้านของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเราเองนั้นเตรียมความพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ในหลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าดังนั้นเวลานี้จำเป็นจะต้องทราบแล้วว่าเรานั้นต้องทำอะไรกันแน่ โดยทีมก็มีไอเดียชัดเจนนะว่าขุมกำลังจุดไหนต้องลงทุนในการพัฒนาขึ้นดังนั้นอาจารย์เทผอ.เทคนิคนะฮะเจสันบิลค็อกเนี่ยทีมงานของพวกเขาและก็บริเวณเองนั้นจะหารือต่อเนื่องมาหลายเดือนก็ตามทีโดยเวลานี้คือการดำเนินงานตามแผนอย่างเด็ดขาดเมื่อพิจารณาทุกอย่างรอบคอบแล้วควบคู่กับความทะเยอทะยานที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยรายแรกที่แมนยูจะได้อย่างแง่งๆนะฮะก็คือมาเตอุสกุนยากองหน้าจากคณะของวูฟโดยพร้อมที่จะผ่อนค่าสัญญา 62.5 ล้านปอนด์ในครั้งนี้โอ้โหนะผมผ่อนยังกับช้อปปี้เลยนะฮะผ่อนไว้ก่อนก็แล้วกันยังไงก็ขอให้เอามาและทำผลงานได้ดีสัก2ปีติดต่อกันงานนี้ผีก็ได้เงินคืนแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ไปแล้วนะฮะเมื่อทาเปิดตัวกับเสือใต้อย่างเป็นทางการเส้นยาว4ปีเมื่องานนี้แฟนผีนั่งทำตาปริบๆอีกครั้งเมื่อสโมสรบาเยิร์นมิวนิกแถลงการในการคว้าประกันหลังโจนาธานทาที่หมดสัญญาออกไปจากทางด้านของไบเออร์เลเวอร์เซนในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเซ็นผูกมัดถึงสิ้นมิถุนายนปี 2029 โดยการรายงานข่าวเพิ่มเติมจากสปอร์ตบิลบอกว่าทาเนี่ยเข้าตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังศูนย์ฝึกเสือใต้และก็ระดับต่อไปก็คือสามารถจะแน่วแน่กับการรับใช้ทีมชาติเยอรมันเตะฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและก็รีชาร์จร่างกายรอในช่วงซีซั่นใหม่ผมต้องการมีอิทธิพลต่อทีมที่นี่นะและก็ทำงานอย่างหนักในทุกๆวันที่เกิดขึ้นก่อนหลังวัย 29 ปีรายนี้ก็ได้กล่าวดังนั้นเราถึงสามารถประสบความสำเร็จรวมกันได้ในฐานะที่เป็นทีมเพื่อจะกวาดความสำเร็จมากมายด้วยกันในครั้งนี้อันที่จริงแล้วบาเยิร์นเองนั้นไม่ต้องเสียสักแดงเดียวในการจ่ายค่าตัวของชากรณีที่จะร่วมงานกันตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมทว่าเรื่องการจากต้องใช้แข่งทัวร์นาเมนต์ ยังสหรัฐอเมริกาจึงมีค่าธรรมเนียมยกเลิกสัญญาก่อนเวลาให้กับทางด้านของห้างขายยาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมก็ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจนทานทากับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกที่แมนยูนั้นเล็งเอาไว้สุดท้ายก็ยืนดูตาปริบๆจนได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อชาวเน็ตแซวแรงผีจบที่15ในลีกยังกล้าที่จะขึ้นรถบัสแห่อีกเหรอเมื่องานนี้แฟนบอลทางโซเชียลมีเดียนะครับมองภาพของแมนยูเป็นจอมคอนเทนต์ไปซะแล้วเพราะนอกจากทัวร์โพสต์ซีซั่นแพ้รวมดาราอาเซียนไป 0-1 และเมื่อวันก่อนนี้ยังปรากฏภาพขึ้นรถบัสเปิดประทุนแห่ไปรอบกรุงกัวลาลัมเปอร์อีกต่างหากโดยปีศาจแดงเจอหนึ่งในฤดูกาลที่ย่อยยับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรทั้งลำดับที่จบ 15 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษไร้ความสำเร็จใดๆติดมือและก็อุปสรรคในการบริหารทีมไม่ให้ละเมิดกฎกำไรและก็เสถียรภาพซึ่งทางด้านของวิธีเอาตัวรอดทางการเงินของทีมนั้นก็คือเรื่องง่ายที่สุดแล้วดังนั้น จึงตอบรับแมตช์พิเศษที่มาเลเซียแอร์ไลน์ซึ่งเป็นการแลกค่าจ้างจำนวน 7.8 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ แต่ว่าที่โดนแซวหนักก็คือฝ่ายจัดดันให้ผู้แมนยูนะฮะขึ้นรถบัสแห่ทักทายประชาชนและก็ประชาสัมพันธ์รอบเมืองของเมืองหลวงมาเลเซียซะอย่างนั้นโดยนั่นเป็นเพราะว่าธรรมเนียม สากลรถบัสเปิด2ชั้นเปิดประทุนเนี่ยสงวนไว้แค่กับทีมที่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลการนั้นไม่ว่าจะถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่ดังนั้นพอแมนยูพาเหรดบ้างจึงถูกชาวเน็ตตั้งคำถามทำนองว่าเฮ้ยรู้สึกเขินไหมนอกจากความอิรักอีเลอดังกล่าวแล้วเนี่ยยังมีการแสดงมารยาทไม่ดีของแฟนบอลมาเลเซียที่ปฏิบัติต่ออาริอันโดกานาโชอีกต่างหากนั่นคือระหว่างร่วมกิจกรรมแจกลายเซ็นแฟนคนหนึ่งเอาเสื้อแข่งให้กับเหล่าผู้เล่นแมนยูที่นั่งจดปากกาปรากฏว่าเขาเนี่ยสร้างความอับอายแก่แข้งอาร์เจนไตด้วยการปฏิเสธให้ปีกจอมลีลารายนี้มีส่วนร่วมในการเซ็นเดินผ่านไปหานักเตะคนอื่นในครั้งนี้ทันทีทางหนึ่งก็อาจจะมองว่าเพราะว่ากระแสข่าวกานาโชเตรียมจะชิ่งสโมสรแต่จนกว่าทุกสิ่งจะประกาศอย่างเป็นทางการพฤติกรรมมืออาชีพให้เกียรติกันนั้นคือสิ่งที่ดูมีคลาสมากกว่าไหม เป็นว่างานนี้นะผมแมนยูนะฮะโดนเขาเรียกว่ายับพอสมควรเหมือนกับว่าเล่นไม่ไว้หน้าเลยนะฮะก็แถมแพ้อาเซียนออลสตาร์ไป 0-1 ในครั้งนี้ก็อย่างว่านะครับน่าจะมีอะไรเดิมพันอยู่หรือเปล่าเมื่อเรามาดูข่าวต่อมากันครับอย่าซ้ำรอยแม็กโทมิเน่ก็แล้วกันเฟอร์จูนเตือนแมนยูห้ามปล่อยเมนูเด็ดขาดนะ โดยคริสตันเฟอร์จูนเนี่ยระบุเลยนะว่าแมนยูไม่ควรจะขายคอบบี้เมนูโดยบอกว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเหมือนตอนที่ขายสกอตแม็กโทมิเน่ก็เป็นได้โดยคริสตันเฟอร์จูนอดีตปีกของแมนยูได้กล่าวเตือนอดีตต้นสังกัดว่าไม่ควรจะขายคอบบี้เมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมทิ้งไป ช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูเลยว่าทัพปีศาจแดงเองนั้นพร้อมที่จะพิจารณาในการปล่อยทั้งเมนูและก็อาเดอันโดกานาโชเพื่อจะเอาทุนไปสร้างทีมตามแบบที่บริเวณอาโมริมต้องการแม้ว่าสองคนนั้นจะเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ที่ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจในครั้งนี้ก็ตามทีโดยเฟอร์จูนได้เปิดเผยบอกว่าผมขออ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าว่าคอบบี้เมนูจะไม่ย้ายออกจากทางทีมลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของสกอตต์เมโทเบเนสินะทุกวันนี้ผมยังไม่เข้าใจเลยนะว่าเรานั้นปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่เขาเป็นนักเตะโฮมกรนที่เติบโตมาร่วมสโมสรในครั้งนี้แท้ๆและกรณีของแมนยูเองนั้นมันก็เป็นแบบเดียวกันการมีข่าวเรื่องการย้ายทีมมันไม่ใช่เรื่องแปลกใจแต่คุณก็ปล่อยเขาออกไปไม่ได้เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ตอนที่เขาเองก้าวขึ้นมากับทีมชุดใหญ่ในช่วงแรกเนี่ยผมทึ่งกับความนิ่งของเขาและก็แนวทางการเล่นของเขาในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่สูงแต่ในขณะเดียวกันก็มีความถ่อมตัวและก็ติดดินสุดๆเลยซึ่งทางด้านของคุณสมบัติของเขาเนี่ยฐานะที่เป็นนักเตะของฝั่งแมนยูเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมหวังจากใจจริงว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ทำพลาดในกรณีนี้พวกเขาเคยปล่อยแม็กโทมิเน่ออกไปซึ่งตอนนั้นผมก็มองว่าเป็นการตัดสินใจที่เพี้ยนที่สุดแล้วเพราะเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของฝั่งแมนยูด้วยและก็ก้าวจากอะคาเดมี่ของทีมขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้อย่างแท้ๆเลยก็ว่าได้ผมหวังว่าพวกเขาจะไม่ทำพลาดแบบเดียวกันนี้ในกรณีที่เมนูโดยเขาเองนั้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งกาจแค่ไหนพวกนักเตะดาวรุ่งน่าจะมีช่วงฟอร์มตกหรือว่าโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานได้บ้างในครั้งนี้เป็นธรรมดาแต่เขานั้นมีพรสวรรค์ที่ดีเราเองก็ต่างรู้ดีนะว่าเขาในครั้งนี้เก่งขนาดไหนแต่ผมเป็นว่างานนี้ทางด้านของเฟอร์จูนก็บอกว่าอย่าปล่อยเด็ดขาดนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แล้วยังไงแอนโทนีรับเองเลยว่ายังไม่รู้ว่าอนาคตแม้ว่าจะแฮปปี้ดีกับทางด้านของเบติสแต่ว่าติดสัญญากับทางด้านของฝั่งแมนยูโดยแอนโทนีเปิดเผยนะว่ายังไม่ได้รู้บทสรุปอนาคตของตนเองหลังหมดสัญญายืมตัวกับทางด้านของเรอัลเบติสช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนแม้ยอมรับว่ามีความสุขดีกับทีมแกงกระทิงดุแต่ก็ยังต้องเคารพสัญญากับต้นสังกัดแมนยูในขณะนี้โดยแอนโทนีเองปีกชาวบราซิเลียนเองก็กล่าวว่ายังไม่รู้นะว่าอนาคตของตนจะเป็นยังไงหลังจากที่เพิ่งจะลงเล่นนัดสุดท้ายในฤดูกาลนี้ให้กับทางด้านของฝั่งเรอัลเบติสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศนัดที่แพ้เชลซีเป็น1-4โดยตามข้อตกลงระหว่างแมนยูกับเบติสแล้วนั้นแอนโทนีคนนี้จะหมดสัญญาในการยืมตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้บริหารของเบติสก็ให้สัมภาษณ์ในเชิงว่าอยากจะยึดสัญญานะผมยืมตัวของแข้งเวชาไปรายนี้แต่จนถึงตอนนี้แล้วมันยังคงไม่มีความคืบหน้าในครั้งนี้อะไรมากมายนักหลังโดนถามถึงอนาคตของตนเองแล้วนั้นแอนโทนีบอกตอบเลยนะว่าผมเองก็ไม่รู้นะว่าอนาคตของผมจะเป็นอย่างไรมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นงานของผมคือการตั้งหน้าตั้งตาเล่นต่อไป และก็ทำที่ผมทำได้ดีแน่นอนว่าผมรักเบติสและก็รักทุกคนเป็นอย่างมากแต่ผมมีสัญญาอยู่กับอยู่และผมก็ไม่รู้นะว่าหลังจากนี้แล้วมันจะเกิดอะไรกันขึ้นตอนนี้ผมจะเดินทางไปสมทบกับทีมชาติตามด้วยพักผ่อนในช่วงวันหยุดและจากนั้นเราจะได้รู้กันว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอย่างที่บอกไปผมมีความสุขมากๆเลยนะกับการเล่นให้กับทีมทีมนี้ทุกคนเองก็รู้ดีถึงเรื่องนั้นดีแต่ผมก็ยังคงมีสัญญาอยู่กับในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ